ถ้ามึงอยากจะเจ๋งมึงก็เข้ามาลองดิ Arikato Boxing และกูกองกำลังพวกมาคัดค่าย
นี้เข้าสู่อ่า Arigato Training and Boxing นะครับ อ่าเราจะมาโชว์ไอตัวลบ crash FiveM นะครับ ก็คือไฟล์ลบ crash FiveM เนี่ย ก็ไม่ต้องเปิดโฟลเดอร์ให้ยุ่งยาก เปิดแค่ครั้งเดียวตอนลงนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ พอโหลดตัวนี้มาปุ๊บ มันก็จะไปอยู่ใน นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะ แล้วก็จะมีให้อ่านก่อนนะครับ นี่นำโฟลเดอร์นำไปลงในโฟลเดอร์ FiveM Application นะครับ ที่ปั๊นเนี่ยเขาทำมาให้นะครับ เผื่อแบบว่าใครแบบลบ cache ไม่ต้องแบบลบ cache ไม่เป็นอะไรเงี้ยเขาก็มีวิธีสอนนะก็แค่เข้าไปที่คลิกขวา Open File Location นะครับปุ๊บ มันก็ได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะ แล้วเสร็จปุ๊บก็เข้าที่หอยทากเนี่ย FiveM Application Data โอเค เสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า เราก็ลากไฟล์เนี้ยไปลงที่โฟลเดอร์เลยครับ โล่งๆเลยตึ๊บ อ่ะ ทีนี้ข้างในมันจะมีอะไรบ้างก็คือที่ปั๊นเนี่ยเขาทำไว้นะครับ จะมีนี่ลบ citizen ลบ cache แล้วก็ลบไฟล์ temp นะครับ ส่วนใครเนี่ยที่ไม่อยากลบไฟล์ citizen เนี่ย เพราะว่าไฟล์ citizen เนี่ยมันจะติดอะไรนะ ท้องฟ้าใช่ไหมปั๊นเนี่ย
ใช่ มอดท้องฟ้า
ใช่ มันจะมีพวก mod ท้องฟ้า mod ภาพสวยอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็มาลบได้ ลบออกไป ไม่มีผลครับ แล้วก็ไฟล์ temp เนี่ยไม่ต้องยุ่งมัน เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไฟล์ temp เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ขยะนะครับ อ่า ทีเนี้ยเรากด Ctrl S นะครับ หรือว่า save ก็ได้นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ อ่า วิธีต่อไปนะครับ คือคลิกขวาใช่ไหมป่ะเนี่ย
ใช่คลิกขวา
คลิกขวาแล้ว search to นะครับ ไปที่ desktop อ่า ตรงเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ครับ เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นลบ cache FiveM เอาอะไรออกได้ปุ๊บ อย่าลืมนะครับ คลิกขวา edit นะครับ ตรงคำว่า citizen น่ะเอาออกสำหรับพวกที่ลง mod ภาพสวยหรือว่า mod ท้องฟ้านะครับ อ่า ทีเนี้ยก็ปิด เราก็นี่นะครับ cache ส่วนใหญ่จะอยู่ในไฟล์นี้นะครับ นี่ เราก็แค่กดดับเบิลคลิกตับรอมัน run ปึ๊บ เฮ้ยจึ๊บจึ๊บหายไปยัง อ่า หายไปแล้วนะครับ ก็คือการลบเรียบร้อยตึ๊บเห็นไหมเนี่ย พอมาขึ้นว่า press any key อ่า any key to continue เนี่ย เรากด space bar ได้เลยครับปั๊บ คือไฟล์ cache ของคุณก็จะหายไป แล้วคุณก็สามารถเข้าเกมได้เลย นี่แล้วก็วันหลังคุณก็แค่กดตรงนี้ คุณไม่ต้องไปกดขวา open location ให้มันยุ่งยากเลยครับ แค่กดตรงนี้ตรงเดียวเนาะ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนเซิร์ฟ Arigato Training and Boxing นะครับ